The most accurate pass. Gently done. It's Neymar! Looking for options for movement.
Those runs with great stealth and a ghost-like arrival to get his head to the ball.
สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ Kaling วันนี้อยู่กับรายการเพชรหรือตมอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิว ประการหลังจาก Player of the Week นะครับนั่นก็คือ Bisseck นะครับผมกองหลัง 4 ดาวของเรานะครับผม เรามารีวิวกันนะครับผมว่าเขาเล่นตำแหน่งอะไรอะไรยังไงครับก็เล่นเป็นเซนเตอร์นะครับผม มาในสไตล์ Extra Forman นะครับผมเล่นได้ แค่กองหลังนะครับเล่นกลางต่ำก็ถือว่ายังไม่ได้แบบว่าไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะครับ Overall ยังไม่ได้ยืน boost team 90 นะครับ boost team อยู่ที่ 92 นะ อันนี้ผมยืน boost team โค้ชเทนฮากนะครับผม stat กองหลังนี่เขียวเขียวอือนะ 89 88 82 นะครับผม 81 นะครับ speed อยู่ที่ 76 นะครับผม speed ต้นอยู่ที่ 65 ถือว่าช้ามากนะครับผม jump อยู่ที่ 77 อะไรอย่างนี้นะครับผม ก็ ถามว่าสำหรับผมจะเป็นเพชรหรือตมไหมก็ต้องไปลองเล่นนะครับผมไปดูครับรีวิวว่าจะเป็นเพชรหรือตมครับสำหรับ Bisseck มาครับเริ่มการรีวิว
Foden.
Bisseck ครับผม กองหลัง 4 ดาวของเรานะครับนี่ครับมาจังหวะ
He's left his man.
แรกก็จิ้ม
A lot of space ahead of him.
บอลได้เลยนะครับผม ถึงจะ 4 ดาวนี่ก็ไม่ได้เป็น
Now looking to orchestrate a counter.
2 รองใครนะดูจังหวะเข้าบอลนะครับ
He could be in here.
ก็มีพลาดบ้างนะแต่ใจไม่ย่อท้อนะ
Foden.
ครับพลัง
He is through here.
4 ดาว ดักบอลได้อยู่ดีครับผมส่งให้เพื่อนครับ
Few words of advice and encouragement from the manager during the break can often strengthen.
ส่วนตัวนะครับเวลา เล่น Bisseck นะ ครับเขาจะ เข้าบอล ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับตามสไตล์เลย <laughs> ตามความสามารถ 4 ดาวของเขาแล้วกันพูดอย่างนี้ดีกว่า
And here's Son Heung-min.
แล้วก็เขาจะชอบเติมขึ้นมาอยู่ประมาณถึงบริเวณกลางสนาม
That's beautifully weighted.
นะครับผมแล้วเขาก็จะแบบว่าแต่ว่าดักบอลดีมากนะครับแต่ว่าเวลาแบบว่าเข้าบอลจะเข้าไม่
Maicon really added the width there thanks to his willingness to make the run.
ค่อยแม่นเท่าไหร่ดูจังหวะนะ ดัก บอลอะไรอย่างเงี้ยก็คือดีอยู่นะครับผมแล้วก็เป็นคนที่
And
Themselves a two-goal cushion.
จับบอล จังหวะแรกไม่ค่อยดีเท่า ไหร่นะครับตาม
The turning of the screw comes to mind, Peter.
สไตล์ 4 ดาวอะเนาะ เอาอะไร มากครับทุกคน
They've got them where they want them.
เพชรในตม <laughs> เรียกว่าเพชรได้หรือเปล่าแต่ก็พอเล่น
Poorly directed kick from the keeper.
ได้ทุกคนแบบว่าสำหรับใครที่แบบ ว่า
More of that, please.
ขาดกองหลังที่แบบว่าไม่มีตัวเล่น แล้วจริงๆนะ
Oh, that was vital.
<laughs> ย้ำว่าตัว ไม่มีตัวเล่นแล้วจริงๆ
I think
นะต้อง
it's really sharp play.
จับเขามาเล่นนะดูจังหวะบล็อกอะไรอย่างนี้ก็
It was well read.
Hey!
สามารถเอามาบล็อกได้
Brave defending, and they got away with it.
นะต้องคุมเขา ดีๆหน่อยนะครับผมเพราะว่า AI เขาจะ
Yeah, they showed a vulnerability.
เข้ามั่วๆยังไงไม่รู้ครับผม
Trying his best to keep it.
เนี่ยครับผม AI เขาก็จะพยายามจิ้มจิ้มโดนไม่โดนแต่ว่าบอลมาติดเท้า
Oh, it's been intercepted.
Well, it's good stuff.
<laughs> ก็งงมากนะครับแต่แบบเขา ชอบจับบอลจังหวะแรกลั่นนะครับผมดูห่างตัวมากนะครับผมจังหวะจับบอลนะ
Well, they've got it back in a hurry. Foden's.
นี่ครับโหม่งลูกกลางอากาศอย่างนี้ก็แย่งได้นะครับแต่ ว่าถ้าเจอตัวใหญ่ๆหน่อยก็จะลำบาก
He's there to retrieve it.
Deserved. He gave it everything he had.
หน่อยนะครับผม จ่ายบอลนี่ก็มีพลาดบ้างเนี่ยดูจับบอลลั่นเนี่ยเพื่อนลำบาก นะอย่างนี้เล่นอย่างนี้
Argentina take this contest, willing running on one side,
แต่ว่า ก็มีจังหวะที่แบบว่าโชว์อภินิหารแบบบล็อกลูกยิง
dogged defence on the other.
อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเข้าบอลแบบเฮ้ย
Manchester United clearly didn't help themselves by telegraphing that one.
วิ่งตามทันเฉย นะบัฟกองหลังไง ปะ
It was always going to be intercepted.
เข้าแบบ แน่นอยู่นะบางจังหวะนะบางจังหวะก็เวอร์ตาม AI อะทุกคนเนี่ยครับดูจับบอลลั่นแต่ว่าก็
Oh, what a mistake!
มีแบบ ความขยันนะครับ วิ่งไปเอาบอลมาได้อยู่ดีนะครับผม
It's all a little bit desperate.
ไฮไลท์ก็ไม่ ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผมมันก็จะมีจังหวะผิดพลาดบ้างนะ
They'll want to make the most of this turnover.
แต่ว่าไม่ได้ตัดมานะ เพราะว่าแบบ เยอะไม่ใช่
Reed.
อยากให้เห็นว่าบางจังหวะมันก็พอเล่นได้นะ ดูจ่ายบอลอะไรอย่างเงี้ยจับบอล
And that's been intercepted.
มัน ยาวไงแต่ว่าดัก
Good start, he's seen the run.
บอลนี่ก็คือดี เป็นตัวที่ดักบอลดีในตัวหนึ่งเลยนะใน 4 ดาว นะผมสำหรับใครเปิดได้
Promising build-up this, plenty of really nice passing.
ก็ ลองเอามาเล่นได้นะ full การ์ดคงการ์ดเขียวนะ
Oh, that was vital.
จ่ายบอลก็ผิดจังหวะบ้างอะไรบ้างนะ อาจจะเป็นเพราะผมดูจังหวะจับบอล
Passes coming off in quick succession here.
มันก็ลั่นบ้างนะผม Bisseck นะไม่รู้ว่าอ่านถูกนะชื่อ ส่วนตัวก็ ถือว่าโอเคเล่นได้นะผมเอามายืนกับ
And that interception was...
Levels are very good, and so is the commitment.
กองหลังอีกตัวก็ถือว่าโอเคนะ
This game
เล่น หลัง 2 นะผม
could yet yield a winner.
หลัง4แหละแบบมีฟูลแบ็กอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็
And he did the rest.
ได้อยู่นะ ทุกคนดู
Yeah, I just thought he wanted that more than anyone else on the pitch.
ดักบอลเนี่ย ถือว่าโอเคเลยนะ ก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวผมไปตัดเกรดครับท้ายคลิปว่าจะ ได้เท่าไหร่นะครับสำหรับ
Most accurate pass.
Bisseck ดูจังหวะดักบอลก็โอเคนะทุกคน ก็ประมาณนี้ครับ
Sinkida. It's Neymar! Looking for options for movement.
Those runs with great stealth and a ghost-like arrival to get his head to the ball.
เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Bisseck ของเรานะครับสำหรับผมก็ปวดหัวแล้วกับกองหลังตัวนี้ ยังไม่ใช่เพชรนะครับสำหรับผมยังเป็นตมอยู่ดีครับตมก็คือตมครับผม ส่วนตัวผมให้ประมาณ 4.5 คะแนนนะครับก็มีจังหวะดักบอลที่ดักบอลได้นะครับแต่จะชอบจับบอลลั่นนะครับทำให้กองหน้าฝ่ายตรงข้ามโฉบเข้ามาเอาบอลแล้วก็ไปทำประตูได้ง่ายมากนะครับสำหรับกองหลังตัวนี้นะครับผม ใครที่ขาดกองหลังจริงๆผมว่าหาซื้อตัวธรรมดามาอัพแล้วก็เล่นดีกว่า Bisseck นี่เอาไปเล่นแบบพวก full team อินเตอร์ดีกว่าหรือว่า full team เยอรมันอะไรอย่างเงี้ยนะทีมชาติเยอรมันจะดีกว่านะครับผม แต่ส่วนสูงแกสูงจริงนะครับ196เซนติเมตรเลยนะครับผมสำหรับผมก็ ถือว่าไม่ได้ดีมากนะเพราะว่าผมว่าหากองหลังที่แบบไม่ต้องสูงมากก็ได้แต่ว่ามีความเร็วแล้วก็ดักบอลดีแล้วก็จับบอลจังหวะแรกดีอะไรอย่างเงี้ยดีกว่านะครับสำหรับผมก็ยังให้เป็นตมนะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นยังไงบ้างครับกับการรีวิว Bisseck ครั้งนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์มาได้นะครับว่าใครเปิดได้ตัวนี้บ้างผมว่าน่าจะมีเกือบทุกรหัสนะครับสำหรับตัวนี้สำหรับ Bisseck สำหรับวันนี้ Kaling ขอบ๊ายบายนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสำหรับนี้บ๊ายบายครับผม